สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมมองได้มีตัวดีตัวเด็ดเนาะพี่น้องดอลล่าก็เสียวมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาอยู่กับคุณพ่อสีเลขวิ่งพี่น้องมาตามแนวทางต่องวดนะครับในงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2565นะพี่น้องเนาะนะครับตัวเลขของคุณพ่อนะครับที่จับคู่ให้พี่น้องงวดนี้เข้าเต็มๆเด้อนะครับมีผู้ใดโชคดีนำคุณพ่อเพิ่นบ่นะครับผม94ที่คุณพ่อเพิ่นจับให้ละวิ่งเป็นตัวเด่นคือเก้านะครับพี่น้องก็เขาคือกันนะครับ เก้าตัวเดียวเลยที่คุณพ่อเพิ่นเด่นให้นะครับตอนนี้คุณพ่อเพิ่นก็อยู่นี่แล้วพี่น้องดอลลาร์กามานี่รอบที่2นะครับผมรอบแรกมาตอนเช้าคุณพ่อเพิ่นมาอยู่นะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวไปถามคุณพ่อเพิ่นเบิ่งนำกัน
บ่มักก็บ่ซื้อเนาะ
เป็นไงคุณพ่อ94คือเขาคักแท้
โอ้ก็ยังว่า เขาโอ้ยที่ไหนนะ
ครับ
กับพ่อบ่ได้ไปกาฬสินธุ์ส่งบักส่งไอ้ส่งบักแล่น
ครับ
ไปแต่เช้าบ่ได้ซื้อเลย
โอ้พ่อไปกาฬสินธุ์เถอะบ่
เออ
มาก็เลยผ่านเลยบ่ครับคุณพ่อ
เรียกออกอุ้ยมัน
ครับ ผมว่าพ่อจังไดก็ได้หลายคัก
ได้ บานี้รถตื่นเช้ามาหนึ่งเขาสุก
ครับ
ย่านเมียเขาว่าถ้าโรงเรียน จำไปเลย
ครับ แล้วพ่อได้หลายบ่ครับนี่
บ่ได้จักบาท
สลึง
เอ้าคือบ่ได้พ่อ
เอาก็สิซื้อมื้อนั้นแหมบ่ได้แหม
ปาด
กลับมาบาดนี้
ซื้อบ่ถือ
บ่าย
ซื้ออัน
พ่อบ่ได้เอาไว้ตั้งแต่ต้องงวดบ่
บ่
ปาดเป็นที่น่าเสียดายเนาะพ่อเนาะ
49 94
แต่ว่ามันจมอยู่นี่โอ้ย
ครับ
ได้จ้ะ บ่แม่นไปถอนแขวซะบ้าง
ครับเอาพ่อไปถอนเขียวมาเถอะบ่
ถอนแขวมาเถอะ
ครับ
บดก่อนเลยแขวมันงอมาโค้งมา
ปาด
โอ้เสียดาย
ถามคุณแม่เราไปคุณพ่อถามคุณแม่ขวัญไป
ว่าคนว่ามันก็เราบอกว่า
ไอ้พ่อคิดเบิ่ง ตัวเลขมาหลายชุดตรงกันเด้ของคุณแม่ขวัญนะแต่เพิ่นว่า มันบ่เข้ากับของพ่อบ่เข้ายังไงเนาะ94เข้าอยู่ ครับ
เรียกว่านั่น มันจะแจ้งเจดันเราอยู่
ครับ แม่นครับ
เพิ่นบ่พอว่า85 86ก็ไปซื้อเด้อมันบ่มา
ครับ แม่นครับ
มันอ่อนเพราะว่า
ครับพ่อบอกว่า8อ่อนเนาะงวดเมื่อกี้เนาะ
มันอ่อนมันถึงบ่มางวดก่อนก็คือหันเก็ดบ่มา
ครับ ครับ
งวดนี้ก็หาบ่มี งวดวันที่16
งวด16สิงหานี่หาบ่มีเลยแม่นบ่พ่อ
มีเลยหา
เอาพ่อ
ก็บ่มี หา
บ่จังได๋ก็บ่มีเนาะพ่อเนาะ
บ่มีเพราะว่าเฮ็ดแล้วว่ามันเต็มเป้าแล้วว่าบ่มา
มาหาคุณพ่อรอบนึงอะเด้แต่คุณพ่อก็บ่อยู่สงสัยคุณพ่อไปธุระ
ใส่คือบ่เห็น
เลข
บ่ครับผมแนมมาบ่เห็นผมมารอบนึงแล้ว
ไปจะวางไปจะวาง
ครับบ่ได้แวะเข้ามานี่แต่ว่าขับรถไปแล้วแนมมาปกติพ่อสินั่งอยู่เตียง
ว่าที่ใด
ครับ
เออนอนอยู่เปหาย่างหันไปนี่ก็บ่แวะเข้ามาเนาะ
ว่ามันมากก็ว่าเห็นมาจากบ้านขามแล้วก็ลวงเขาสว่างเลย
อ๋อมาแต่วันขามเนาะอาจจะเป็นช่วงนั้น
ไปว่าจะไปถอนสว่างเขาบ่ถอนโอ้ไปถอนบ้านขามเขาบ่ถอนให้เลยไปสว่าง
อ๋อ ครับผม แล้วหน้าเขาหน้าไปแล้วเหรอเนาะพ่อเนาะ
โอ้บ่มีแล้วเด้อ
ว่า จะไปว่านปุ๋ย
แล้วอันนึงเอาใส่อันนึงใส่มัน
มื้อนั้นอัน
อ๋อ
ใส่ยางแล้วบาดนี้แฮ่งสิยากแล้วบัด
ซื้อปุ๋ยมัน
ครับผม
มื้อนั้นแม่นบักหลาไปโลกาอยู่หรือบ่แม่นบ่โลกาอยู่คือแท้
บักโนบักโน
แม่นตัวแม่ผู้อื่นคนผิด
อ๋อครับ
บักโน
แม่ว่าสิเอิ้นใส่
คุณนะคุณแม่ให้ไปทักคนผิดนะครับผม
บ้านนี้ก็ไปบอกเขา
ไปมันดงย่าง
ไปบอกคู่แจ็ค
ครับ
แจ็ค ให้ตัวเสือเด้อว่าจะ96กับ 94กับ95เสือรวดบ่กลับละเสือตรงๆรวดว่าซั่น
ครับ ครับ
แกก็สิได้ตัว
ได้ล่ะครับพ่อเพราะว่า
เพราะว่าถือใจแกเด้แกก็มักคือกันเลข
ครับ งวดนี้เก้าก็มาหลายสำนักแต่ว่า95มาแรง ที่มาแรงสุดนะครับคนเลยมองข้าม94ครับผม
ไอ้คนมอง
50%
ครับ
ข้าม
คนว่า4มายากนะครับคนเลยไปใส่95กับ96หลาย
โอ
นะครั้บ
ย
เอาแล้วงวดนี้เป็นไดพ่อ คำนวณเสร็จเรียบร้อย
เอ้าเรียกออกแล้วพอว่างพอเลยเฮ็ดไว้เมื่อคืนนี้
อ๋อบ่ครับ
พอเฮ็ดไว้แล้ว
ครับผม
ก็เรียกว่าเรียกออกมาเอารวดมาฮะ
เฮ็ดไว้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ตัวไปมาฮะมันตรงกันเนี่ยเขาจะมันจะซื้อยากมันจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เราว่า
เพราะว่าตามที่คุยกับคุณพ่อว่าประมาณมื้อสองมื้อนะครับผมหลังเลขออกแล้ว
ก็บ่ยากเฮ็ดเลย
นะครับ ครับผม อ๋อนะครับผมเดี๋ยวสิให้คุณพ่อเขียนให้เบิ่งนะครับผมนี่เอาปากกาก่อนพี่น้องนะครับเอาครับพี่น้องให้คุณพ่อเขียนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะเข้ากันบ่
นะครับ
<laughs> โอ้ยมือสั่นดิ
บ่เป็นหยังพ่อเดี๋ยวผมลอกให้ใหม่นะครับให้คุณพ่อเขียนก่อน
คิดแต่ งานอะไรก็ได้
ครับ
นั่นเห็นบ่มือ
8บ่พ่อ
เดือน8
โอ้เด่น8นะครับ เป็นไดคุณแม่ผมเว้าถูกบ่ ของคุณพ่อเด่น8เด้อผมเว้าไว้68เด้อ นะครับผม แต่คุณพ่อสิจับคู่คุณพ่อจับคู่บ่ครับนี่
จับให้อยู่
เอาเดี๋ยวจับคู่ให้
เต่าว่า
<laughs> เดี๋ยว จักเรามาข้ามงวดนี้ให้วิ่งไว้ก่อนท่านได้จับคู่
เนี่ย มือมีแต่ขด
ครับ
มือมันเลี้ยวไหมมือไหม
ครับผม
โอ
เดี๋ยวผมลอก้ให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งให้คุณพ่อเขียนก่อนนะครับพี่น้อง
ย
เออ
คือ
ใช่แน่
<laughs> บ่มี86ผมนะบัดนี้ <laughs> ตัวจับคู่
บ่มีแล้วเนาะ
อ๋อ
เอา
4คู่บ่คุณพ่อ
หาคู่ก็ได้เอา 74นำจะเพิ่มมาอีกตัวนึง
ครับ เอา74นำบ่ครับอ๋อ ครับผมเอาเป็นหาคู่เนาะครับเนาะ
74ว่าใจ
ครับผมอ๋อนะครับ พี่น้อง
ว่าแต่สี่คู่
นี่ครับผม
เนี่ย
ตัวเลขของพ่อสีเนาะพี่น้องเนาะ
คู่ไหม
ฟันธงตัวเดียวนะ
นะครับ ของคุณพ่อนะครับ เป็นเลขวิ่งบนเด้อพี่น้องนะครับ ที่ฮูๆกันนะครับ ตั้งแต่ตามมากอะมีเข่าบนเข่าล่างนํนะครับ พี่น้องนะครับ
มือเฮ็ดแต่งานไรอ่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวดอลลาร์ที่ลอกให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
เรียก
ผมอีกครั้งหนึ่ง
ฟันธงแปดสาม
ตัวใหญ่ๆนะครับ
ว่าจะเขียนหาไหมเพราะ
เลย
ครับเขียนหน้าเดียวกันนะคุณพ่อแต่เขียนตัวใหญ่ขึ้น
ว่ามือ เพราะว่ามือมันแข็ง
มี 81นะครับ 84
83 นั่นล่ะฟันธง83ตัวเดียวเลยหั่น
83 เอาคุณแม่ขวัญบอกฟันธง83นะครับ ตัวเลขของคุณแม่ขวัญเขาตัวเลขวิ่งได้พี่น้องนะครับ ตอนนี้ <laughs> เจ้าครูหลุดสุยไปสุยมาอยู่นะครับ แต่คุณแม่เพิ่นเลยบ่ได้ลงคลิปให้นะครับ พี่น้อง
ลงตัวมันบ่เข้า
<laughs> เอานะครับ ของคุณพ่อสีนี่ครับ ทั้งหมดหาคู่นะคุณพ่อเนาะนะครับ ผมคุณพ่อจับหาคู่พี่น้อง
เรียกเพิ่มให้ 74
นะครับ งวดวันที่16นะคุณพ่องวดนี้16 สค 65พ่อสีนะครับผมนะครับพี่น้อง เอาคุณพ่อมีตัวมักตัวชอบบ่ครับในนี่มีคู่เด่นบ่
มี
ตัวใดพ่อ
18
18 81นี่บ่
18ก็ร่อง 84ก็จะร่องมัน
เอาผมเขียนกลับตัวนี้ ผมเขียนกลับเด้อพี่น้องนะครับ ของคุณพ่อเขียนให้ 18
โอ้ยกลับก็เอารวบ
ครับโลน
ได้ครับ
ด้านล่างก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง
นี่ นี่แหละตัวร่องมันนี่
ครับ
ตัวร่องมัน
ตัวเด่นคือ 18เนาะคุณพ่อเนาะ
84
โอ้คุณพ่อเด่น 18ให้พี่น้อง
83 งามกว่า
นะครับผม
เอาใส่ก็3ตัวเลยนะ
นะ
นะครับผม
83งามกว่า
นี่ครับเป็นตัวเลขของคุณพ่อสีในงวดนี้พี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าตรงๆเด้อพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดที่ผ่านมา นี่ครับพี่น้อง คุณพ่อจับคู่ให้96 94 70 40นะครับ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับส่วนงวดนี้นะครับคุณพ่อจับคู่ให้18 84 83 91 74นะครับผมเด่นที่18นะครับวิ่งนะครับตัววิ่งเด่นของคุณพ่อคือ8เนาะคุณพ่อเนาะ
วิ่ง8
นะครับตัวเด่นคือ8ด้วยพี่น้อง ตัวเด่นคือ8เขียนให้เบิ่งตัวใหญ่ๆนะครับบางครั้งมันตัวน้อยไปนะครับ อ๋อนะครับพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับแคปหน้าจอเอาไว้เด้อพี่น้องนะครับวิ่ง8ตัวเดียวนะครับอันนี้ดอลลาร์รอเบิ่งไว้เด้อพี่น้อง นะครับแล้วก็คุณพ่อจับคู่ให้18 84 83 91 74พี่น้องนะครับผม แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับ มักบ่มักก็จั่งว่ากันอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ เฮงๆ กันคู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ